สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมมาพบกับอู๋นำไชยกับอาคินหน่อยเด้อครับ คลิปที่ 3 เพิ่งตื่นครับ หน้าบูดนิดหน่อยครับผม อารมณ์บ่ค่อยดี แต่ว่า <laughs> ทรงนี่บ่แมทกับเสื้อเลย หาวเว้ยเว้ยแล้ว กะมับดำขนาดครับท่านผู้ชม พู้นนะ ให้เบิ่งชัดๆ เลย ทางใต้นี่มันลามมาเลยครับท่านผู้ชม แต่กี้อยู่หม่องนี้ หม่องนี้มานี่ปุ๊บ แล้วก็มานี่ สิเป็นขวนฝ้าหน้าดำเตคิน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ว่าปานเกิดนำดากก็แบบนี้แหละ มันก็เซา แต่ว่ามันมาเกิดอยู่หน้านี่ผมก็บ่แน่ มันสิเซาบ่น้อ อันฮอยอยู่ดังทั้งสองข้างนี่ ฮอยเล็บเลยครับท่านผู้ชม ฮอยเล็บ นอนเพิ่งตื่น ตาใสกิ้งเลย 4 เดือนแล้ว 4 เดือนแล้วจักมื้อแล้ว มื้อนี้วันที่เท่าใด วันนี้วันที่ 19 ครับผม 16 17 18 19 4 เดือน 3 วัน 3 วันแล้ว คลิปนี้ครับเป็นแนวทางตัวเลขบ่น่าลงทุนเลขดับครับผม ของพ่อฝันแม่นครับผม พ่อฝันแม่น นี่แหละครับ พ่อฝันแม่น ติดตามไปเลยครับท่านผู้ชม แนวทางลดต้นทุน คลิป 2 ไปแอดคุณเดช คลิป 3 เป็นพ่อฝันแม่น คลิปแรกก็ลงไปแล้วครับผม สำหรับแนวทางแอดแสงเดือน 10 หน่วยล่าง มื้อนี้มีเลขเกิดล่างสองสำนัก แล้วก็ดับล่างสำนักหนึ่ง นี่แหละครับ ต้องมองหน้าอย่างเดียวครับผม หันกล้องมานี่ ถ้าหันหนีปุ๊บ บ่รู้ว่าสิหยอบ่ ซ้ำออมนำโชคอาบน้ำ ออมนำโชคกำลังอาบน้ำ คนน้อยอาบน้ำให้แต่มื้อเช้าพุ้นเด้อครับท่านผู้ชม อาบน้ำให้แต่ตอนเช้าๆ อาบแล้วแล้ว มานอน หัวแต่ตื่นนี่แหละครับ เพิ่งตื่น เหี่ยวแตกพร้อม ใส่เสื้อลิงน้อย อาคิน คินภัทร ยิ้มแหน่ หัวแต่ตื่น ยิ้มบ่ได้ ทันซื่น <laughs> คักอีหลี 4 เดือนครับท่านผู้ชม เดือนหน้าวันที่ 16 ก็สิ 5 เดือนครับผม 5 เดือน 6 เดือน เดือนเมษา เอา คือเป็นจั่งซั้น เดือนเมษา 6 เดือนพอดี พุ้นนะครับ ตีนยัน มีแต่อยากพลิก ถ้าพลิกบ่ได้ก็สิงอแง ให้เวลาออนำโชคอาบน้ำ 8 นาทีครับท่านผู้ชม 8 นาที สิได้อัดคลิปแล้วก็ลงให้ FC ทางช่องไปเลย คลิปแรกลงแต่มื้อเช้า เช้าๆ พุ้นเด้อครับ คลิป 2 คลิป 3 สิโหลดพร้อมกับคลิป 3 แล้วครับ คลิป 2 พอดีว่าจะถ่าตอนแลงเลย มันก็นานได้ลงคลิปเนาะครับ ผมก็เลยเอาคนน้อยออกมาอัดคลิปพอดีเลย ให้ออมนำโชคอาบน้ำ นี่แหละครับ นอนเริ่มยันแล้วเด้ครับท่านผู้ชม ยันแฮงขนาด ปวด ปวด แข็งแรง บ่ทันเป็นไข้จักเทื่อ ตะพัดเกิดมา เกิดมาอีหลีเลยครับผม ต้องใช้คำนี้เลย ตะพัดเกิดมา <laughs> ขนาดไปเที่ยวเนาะครับท่านผู้ชม ไปเที่ยว จักว่าจักวัด กลับมาบ่เป็นไข้ แต่ว่าออมนำโชคเป็น นี่แหละครับ ว่างหันไวรัสเข้าโทรศัพท์ พื้นที่มันเต็มท่านผู้ชม ผมก็เลยสต็อปคลิป ผมก็ตัดให้มันเนียนๆ แหละครับ ว่างหันมันเด้งหายไปเลย เลยคำบอกบ่ค่อยต่อปานใด นี่แหละครับ อาคินน้อย ว่างหันได้ 3 นาที 3 นาที 4 นาที 5 นาที 6 7 8 อีก 5 นาทีครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ อีก 5 นาที ปานใด อยากแล่นเล่นแล้วบ่ ยังทันได้ ใจเย็นๆ ตอนนี้กำลังสั่งไอ้ เป็นคือยังสไลเดอร์แหละครับท่านผู้ชม ที่บอกว่าจั่งใดดี มันเป็นไอ้อ่าง อ่างบ่ได้มีน้ำ น้ำแบบว่าอยู่ทางล่าง ทางเทิงน่ะสิเป็นผ้า มันสิเย็น นี่แหละครับ สั่งมาให้คนน้อยนอนคลายร้อน ยามหน้าร้อน เพราะว่าเพิ่นพลิกดี พลิกร่างกายหมุนอ้อมทั่วทีปทั่วแดน ก็เลยซื้อแบบนั้นมาเลย พลิกบ่ได้ก็พ้อน้ำเย็นๆ ร้อนขนาด ร้อนหลายก็บ่ดีครับ เป็นผื่น แล้วก็บ่นอนพร้อม งอแง ต้องเปิดพัดลมห่างๆ เอา นี่แหละครับ เอา มาเบิ่งตัวเลขจักคราวก่อนครับ รอแป๊บหนึ่ง <coughs> นี่ครับผม เลขล่างออก 07 เนาะครับ บ่มี 07 ครับผม มีแต่ 05 เอาอยู่ครับ พ่อฝันแม่น นี่แหละครับท่านผู้ชม นี่คืองวดเก่า นี่ งวดใหม่มาแล้ว แคปหน้าจอได้เลยครับ ดับล่างพ่อฝันแม่นงวดใหม่ล่าสุดวันที่ 1 มีนา 69 ครับผม ดับล่างงวดนี้ให้ 38 49 50 61 72 กะเป็นตัวเดิมตัวเก่าคือเก่าครับท่านผู้ชม ผิดแต่ว่าเพิ่นสลับเอา อันนี้ผมก็บ่รู้คือกันว่าดับล่างไปกลับบ่ แต่สำหรับผมอะ ไปกลับแน่นอนครับผม ถ้ามันดับ 38 นี่ 83 ก็ต้องดับคือกัน เพราะมันมานำกัน 38 83 ดับคู่ครับผม ไปกลับครับผม นี่แหละครับ ดับไปกลับ วันนี้เอาตัวเดิม เอาลองพิจารณาเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชม เลขเกิดถึงจะบ่แม่น แต่เลขดับแม่นอยู่เด้อครับท่านผู้ชม พ่อฝันแม่น นี่แหละครับ จ๊ะเอ๋ นั่นเด้ ฝันแม่นบ่นี่ คนน้อย <laughs> ฝันแม่นบ่ ยิ้มให้แม่เอฟซีแหน่เร็ว เปิดกล้องมา โอ้ย คือทางดังใส่ละบาด ท่านยิ้มจักเทื่ออยู่ ตาโตๆ ปวดปวดปวดปาก ลิงน้อยเอ้ย ใส่เสื้อลิง พุ้นนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้ว พัฒนาการ ไล่แมงวันก็เป็น <laughs> ไปเบิ่งขี้โพนะเร็ว ปวดปวด จ้ะ เอามาเบิ่งตัวเลขก่อนสิจบคลิปกันไปครับท่านผู้ชม นี่ครับ พ่อฝันแม่นครับผม มีประมาณนี้แหละครับผม ก็ให้ทุกท่านได้รับโชครับลาภ เป็นเลขลดต้นทุนนะครับผม คลิปนี้บ่ควรลงทุนกับแนวทางตัวเลขแบบนี้ ควรเบาๆ ผ่อนๆ เอา ห้าคู่นี้บ่มาแน่นอน งวดที่ผ่านมามีให้เห็นแล้ว ท้ายคลิปนี้ขอบคุณพ่อฝันแม่นเด้อครับผม ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้เอฟซีทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขๆ มันๆ นำกัน ในต่องวดครับผม อวยพรให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ